ช่วงที่สองของรายการบันทึกสถานการณ์ครับ ช่วงนี้พูดคุยกันครับ หลังจากที่คณะรัฐมนตรีนะฮะปลดล็อกโป๊กเกอร์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ออกจากบัญชีการพนันแล้วนะครับ
อืม
วิเคราะห์กันฮะโป๊กเกอร์ เป็นกีฬาหรือการพนันทำให้ถูกกฎหมายแล้วเนี่ยจะมีผลด้านดี หรือผลกระทบในด้านลบอย่างไรนะครับ พูดคุยกับคุณธนากรคมกฤสเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ค่ะ ท่านคะ สำหรับการที่ทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีมติปลดล็อกโป๊กเกอร์ออกจากบัญชีการพนัน ตรงนี้ค่ะ มุมมองของท่าน ท่านมองยังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้อาจจะต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันนะครับ
ครับ
คือที่ที่ท่านรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยท่านใช้อำนาจเนี่ยนะครับ เอ่อเป็นเพียงแค่การปลดเอ่อเรียกว่าการการประกาศยกเลิกคำสั่งเดิมของกระทรวงมหาดไทยที่ประกาศไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่งหรืออะไรนี่นะครับนะครับที่
ครับ
คือคือไอ้โป๊กเกอร์เนี่ยมันอยู่ในบัญชีขอของพรบการพนัน
ครับ
ใช่ไหมบัญชีขอคือการพนันที่ที่ถ้าได้รับอนุญาตก็จะให้มีการเล่นได้
ครับ
นะครับแต่ในอดีตเนี่ยเมื่อปีสองห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยกระทรวงมหาดไทยสมัยนั้นมีนโยบายว่า ให้เป็นการพนันที่จะไม่อนุญาตให้เล่นโดยนโยบายของของของกระทรวงมหาดไทย
ครับ
นะครับ ทีนี้ครั้งนี้เนี่ยคือไม่ใช่ว่าปลดให้เป็นให้ให้ไม่ใช่การพนันแล้วนะครับยังคงเป็นการพนันตามบัญชีขออยู่ แต่ว่ายกเลิกว่าที่มีนโยบายว่าจะไม่ให้อนุญาตเนี่ย เปลี่ยนเป็นว่าให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือว่าในอำเภอหรือว่านิติกรจังหวัดเนี่ยสามารถที่จะอนุญาตได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นยังคงอยู่ในบัญชีอยู่อยู่ในการพนันนะครับ
ฮะ
แต่จะเป็นจะจะเล่นจะจัดให้เล่นได้ก็ต่อเมื่อได้รับการอนุญาตเท่านั้น
ครับ อืม ก็เท่ากับว่าโป๊กเกอร์เนี่ยยังเป็นการพนัน แต่ถ้าเกิดเราไปจัดเนี่ยงานอีเวนต์เล่นโป๊กเกอร์ในระดับชาติระดับอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นการปลดล็อกตรงนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าคือต้องต้องรับอนุญาตถึงที่มีการจัดได้
อืม
อืม ครับ คือถ้าไปเล่นโป๊กเกอร์เล่นตามบ้านอะไรก็คือโดนตำรวจจับเหมือนเดิมถูกไหมฮะ
คือคืออันนี้ผมยังยังมีประเด็นคำถามอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือคือลองนึกอย่างนี้นะครับคือลองเทียบกับบิงโก
ฮะ
โป๊กเกอร์กับบิงโกเนี่ยอยู่ในการพนันบัญชีขอทั้งสองตัวนะครับ
อ๋อ
อืมบิงโก
ครับ
ทีนี้
ด้วยอืม
สมสมมติเราไปซื้อซื้อไอ้ชุดเล่นบิงโกมาจากห้างสรรพสินค้าซึ่งก็มีขายอยู่นะครับ
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วเรามานั่งเล่นกันในบ้านเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
จนจนครอบครัวเราเล่นเนี่ยนะครับ แต่เป็นการเล่นโดยไม่มีการลงเงินไม่มีถือถือว่าไม่มีการวางเดิมพันเนี่ย
ครับ
อันนี้มันก็ไม่ใช่พนัน
อ่า
ใช่ไหมครับอ่าหรือผมเนี่ยสมมตินะสมมติผมไปซื้อไพ่มาจากถูกกฎหมายซึ่งมีขายตามเซเว่นทั่วไปใช่ไหมแล้วผมชวนเพื่อนมานั่งเล่นโป๊กเกอร์กัน
ครับ ฮะ
โดยที่ไม่มีการวางเดิมพัน
ครับ
อันนี้ถามว่าตำรวจมาจับผมได้ไหม ใช่ไหมเพราะว่าผมไม่เล่นพนันนี่ผมเล่นโป๊กเกอร์จริงแต่มันไม่ใช่มีการวางเดิมพันกันใช่ไหมพิสูจน์ได้ไม่มีการลงเงินไม่มีอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ
ครับ
อืม
สมมติอย่างเงี้ยเรายังต้องขออนุญาตไหมผมคิดว่าอันนี้เป็นประเด็นที่สังคมเองก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแน่ใจ
ค่ะ
อืมครับคือยังไม่มีความชัดเจนในข้อกฎหมายใช่ไหมฮะ
ฮะฮะนะคือคือสมมติอย่างดูกรณีที่ที่ที่เขาเขาจัดไปเนี่ยนะครับใช่ไหม
ครับ
คือเขาก็บอกว่าเขาจัดเป็นกีฬา ใช่ไหมเป็นการแข่งกีฬานะครับอ่าเพราะนั้นเนี่ยถ้าในเมื่อเขาจัดเป็นการแข่งขันกีฬานะครับแล้วทำไมมันถึงต้องมา
ฮะฮะ
มาเกี่ยวข้องกับการปลดล็อกเอ่อพรบการพนันด้วย อันนี้ผมก็ยังมีความงงกันอยู่นะเพราะมันมันมีความเกี่ยวข้องยังไงแล้วก็เขาก็พยายามจะบอกว่าเขาไปขึ้นทะเบียนเป็นสมาคมกีฬาผ่านการผ่านบอร์ดการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับบอร์ดบอร์ดการกีฬาแห่งประเทศไทยอนุมัติให้ให้ให้เป็นให้เป็นกีฬาได้แล้วก็จัดตั้งสมาคมกีฬาโป๊กเกอร์ขึ้นมาแล้วแต่ในวงเล็บนะครับว่าดูเหมือนการจัดตั้งจะยังไม่เสร็จ
ครับ
นะฮะอ่า ท่านท่านในเมื่อถ้ามันมันเป็นกีฬารองรับโดยโดยองค์กรกีฬาแล้วเนี่ย แล้วก็บอกบอกว่าจะจัดแข่งเป็นกีฬาถ้าอย่างเงี้ยทำไมต้องมา ต้องมาขออนุญาตกระทรวงมหาดไทยด้วย ผมก็ยังงงอยู่ตรงนี้นะครับว่าไอ้มันมันมีความเกี่ยวข้องยังไงกฎหมายเขียนไว้ยังไงเหรอนะครับ
อืม แสดงว่า
คือในเมื่อเขาไม่ได้จัดเป็นการเล่นพนันนี่เขาจัดเป็นการแข่งกีฬาเนี่ย
ครับ อืม
ใช่ไหมครับ
ครับเหมือนเป็นการปลดล็อกหรือเปิดโอกาสให้มันมีการจัดงานโป๊กเกอร์นานาชาติหรือการแข่งขันโป๊กเกอร์อะไรแบบนี้ได้ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดใครไปเล่นตามบ้านไม่ได้ขออนุญาตก็พนันเหมือนเดิมถูกไหมฮะ
นั่นนะครับ อ่าคือถ้ามีการเล่นพนันยังไงก็ผิด
ฮะ
อืม
ยังไงก็ผิดเจ้าหน้าที่เจเจ้าหน้าที่จับได้เลยถ้ามีถ้ามีการเล่นพนันก็ถือว่าฝ่าฝืนกฎหมาย
อ่า ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างเงี้ยการที่กระทรวงมหาดไทยออกมาออกมาแก้คำสั่งเพื่อปลดล็อกเนี่ย
ฮะ
นะครับมันก็ทำให้สามารถที่จะมีการเสนอขอจัดได้ได้ทั่วประเทศไทย
อืม ครับ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมาจัดที่กรุงเทพแล้วแล้วก็ไม่ต้องมาขอที่รัฐมนตรีเพียงแค่นั้นขอผู้ว่าก็ได้ขอนายอำเภอก็ได้
อืม ครับ
ขอนิติกรก็ได้
อ่า
นะครับ
ฮะ ถ้าในกรณีแบบนี้ผมมองแบบนี้ได้ไหมเปรียบเทียบกับกีฬาสนุกเกอร์กีฬาสนุกเกอร์ที่เราจัดแข่งขันในระดับ ท้องถิ่นระดับชาติระดับโลกเนี่ยก็คือทำเป็นแนวกีฬาสนุกเกอร์แต่อันนี้คือโป๊กเกอร์แบบนั้นได้ไหมฮะ ภาพแบบนั้นฮะ
คือคือประเด็นมันต้อง ฮะคือมันเทียบกันอาจจะได้แต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับประเด็นมันอยู่ที่เอ่อการมีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจน
อืม
นะครับอย่างไรที่ว่าถือว่าเป็นกีฬา
ครับ
อย่างไรถือว่าเป็นพนัน
ครับ
อันนี้มันต้องการ สังคมน่าจะต้องการแนวทางการประกาศให้ชัดเจนคือณขณะนี้สังคมสับสนนะครับว่าเอาตกลงมันเป็นยังไงกันแน่ตกลงเป็นพนันหรือเป็นกีฬากันแน่ใช่ไหมผมว่าอันนี้อันที่หนึ่ง
อืม ครับ อืม ครับ
แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากให้ช่วยกันตั้งข้อสังเกตนะครับ คือเรื่องของเวลาเวลาในการอนุอนุอนุญาตเนี่ยหรือเวลาในการปลดล็อกเนี่ยทำไมมันช่างพอเหมาะพอเจาะพอดี กับ การประกาศของธุรกิจที่เขาจะมาจัดทำไมเวลามันลงกันเป๊ะพอดีเช่นท่านท่านเซ็นอนุมัติเนี่ยเมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคม
ครับ
ใช่ไหมทางฝ่ายผู้จัดงานเนี่ยประกาศไปล่วงหน้าแล้วก็จะว่าเป็นเดือนนะครับ
อืม
ประกาศไปล่วงหน้าแล้วว่าจะมีการจัดงานนี้ที่ประเทศไทยที่ศูนย์ประชุมนี้นะครับที่อาคารนี้เนี่ยวันที่สามสิบเอ็ด กรกฎาคมทำไมมันช่างพอเหมาะพอเจาะเวลาลงกันเป๊ะพอดีปลดล็อกปุ๊บจัดงานทันทีแล้วก็มีการประกาศล่วงหน้าเหมือนกับรู้ล่วงหน้าว่ายังไงก็ต้องได้รับอนุมัติ
ครับ เออ ครับ
ใช่ไหมอันนี้ที่หนึ่ง
ครับ
สอง ในเมื่อในเมื่อบอกว่าจะจัดเป็นการแข่งขันกีฬาเนี่ย นะการไปดำเนินการขออนุญาตเฉพาะในฝั่งของการกีฬาไม่พอหรือทำไมถึงต้องมาดำเนินการผลักดันให้เกิดการการปลดล็อกกฎหมายพรบการพนันด้วย
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะจัดเป็นกีฬาสาธิต ใช่ไหมเพราะถ้าเป็นกีฬาสาธิตแต่มันก็แค่การมาเล่นโชว์ให้ดู
อืม
ใช่ไหมแต่นี่เราก็ตั้งความสังเกตว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วจะมีการการเล่นในทำนองที่มีการคล้ายพนันหรือมีการพนันหรือเปล่าคือมีการแลกชิปมีการ ลงชิปมีอะไรเพื่อนะครับจึงต้องมาปลดล็อกไม่ให้มันให้ให้สามารถจะอนุญาตได้ด้วยพรบพนัน
ครับ
ใช่ไหมอันนี้คือข้อสังเกตที่สังคมก็อยากจะมีอยากได้รับคำตอบจากรัฐบาลเหมือนกัน
ครับ มีข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งฮะ Entertainment Complex ที่จะมีคาสิโน อันนี้ปูพื้นไปสู่ตรงนั้นไหมฮะ
อันนี้ ก็ต้องถามรัฐบาลต้องตอบก็ก็เห็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านก็ตอบว่าไม่เกี่ยวกัน
ครับ
ใช่ไหมนะครับไม่เกี่ยวกันก็ก็อะไรเนี่ยซึ่งอันนี้เราเราก็คงไม่รู้หรอกครับมันก็เป็นเป็นเรื่องที่ที่ที่อยู่อยู่
ครับ
เบื้องหลังนะครับ
ครับ
คือแต่มันจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ก็ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมแต่ว่ามันเนี่ยมันทำให้เกิดความชัดเจนว่าเอ่อ รัฐบาลดูเหมือนจะมีแนวโน้มนะครับของการจะเพิ่มการพนันเนี่ยในสังคมมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้มันเป็นประเด็นที่ที่น่าตั้งความหรือว่านี่คือนี่คือทิศทางนี่คือแนวคิดของรัฐบาลหรือใช่ไหมแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีโป๊กเกอร์เนี่ยนะครับ เอ่อ ประเด็นคืออยู่ดีๆทำไมมันถึงมาเป็นกีฬาเอาชั่วโมงนี้
อืม
ทำไมก่อนหน้านี้ไม่เห็นมีการเคยพูดมาเลยคืออย่าง Entertainment Complex เนี่ยจะมีการ โยนหินถามทางกันมานานพอสมควร
ครับ
ใช่ไหมครับแต่อยู่ดีนี่โป๊กเกอร์เนี่ยปุบปับปุบปับอนุมัติให้เป็นกีฬาขึ้นมาภายในเวลาไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ไม่ไม่กี่เดือนเองมั้งครับใช่ไหม
ครับ
นะครับก็แสดงว่าธุรกิจเข้ามาเข้ามาคุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬาเนี่ยประมาณเดือนต้นเดือนเมษา ใช่ไหมครับเนี่ยภายในเวลาไม่ถึงประมาณสามเดือนอ่ะได้รับอนุมัติเรียบร้อยแล้วขั้นตอนทุกอย่างรวดเร็วมาก
ครับ ฮะ
การจัดตั้งเป็นสมาคมใช่ไหมนะครับคือคือผมเนี่ยเท่าที่ได้ฟังกับแวดวงสื่อกีฬาเนี่ยเขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยเคยปฏิเสธไปแล้วนะครับไม่บอกว่าโป๊กเกอร์ไม่เข้าข่ายจะอนุมัติให้เป็นกีฬาได้
ฮะ
แต่ทำไมตอนนี้ตอนนี้ทำไมถึงเปลี่ยนไปฝ่ายกฎหมายของการกีฬาแห่งประเทศไทยทำไมถึงเปลี่ยนไปนะครับว่า
ฮะ
ให้โป๊กเกอร์มาเป็นสามารถจะเป็นกีฬาได้และกระบวนการการอนุมัตินะครับนะครับโดยบอร์ดการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ฮะ
ให้มีการตั้งสมาคมกีฬาโป๊กเกอร์แห่งประเทศไทยขึ้นมาได้เนี่ยมันค่อนข้างจะเร็ว
ครับ
ใช่ไหมมีการปลดล็อกปุ๊บให้มีการตั้งสมาคมได้เลยใช่ไหมพอมีปลดล็อกจากกกทปุ๊บกระทรวงมหาดไทยมาปลดล็อกให้ ให้เป็นการพนันที่อนุญาตได้ขึ้นมาอีกเนี่ยนะครับมันมีข้อน่าน่าสังเกตข้อน่าสงสัยว่ากระบวนการผลักดันนี้เนี่ยเป็นการผลักดันเพื่อประโยชน์ของธุรกิจเอกชนใช่หรือเปล่า
ครับ อืมครับ มองมุมบวกได้บ้างไหมครับกรณีนี้ฮะ
คือผมว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันอยู่ที่การ การตอบสังคมของรัฐบาลนะครับว่าโดยหลักคิดแนวคิดคืออะไรถ้ามันจะเป็นกีฬา
ครับ
มันต้องมีลักษณะยังไงถึงจะเป็นกีฬา
ครับ
ถ้าถามว่าใครเป็นคนกำกับดูแลควบคุม
ครับ
นะครับและมันมาเกี่ยวข้องกับการพนันยังไงทำไมถึงต้องมาปลดล็อกพรบการพนันเนี่ยนี่ผมก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยชัดเจนในข้อกฎหมายนะครับคือถ้าเป็นกีฬาใช่ไหมเป็นกีฬาก็จัดโดยการในองค์กรด้านการกีฬามีการเข้าไปกำกับดูแลมันต้องขึ้นเรื่องตามกติกานี้นี้นะ
อืม ครับ ฮะ
นะครับถ้าผิดกติกานี้ถือว่าถือว่าไม่ได้ ใช่ไหมอันนี้มันก็เป็นแค่กีฬา
อ่า ครับ ก็ต้องเป็นประเด็นที่จะต้องติดตามกันต่อไปว่าแนวทางในการป้องกันแก้ไขปัญหาการพนันเนี่ยจะมีกรอบอะไรเพิ่มหรือไม่นะครับรอความชัดเจน
ครับ ผมผมอยากให้สังคมเห็นเห็นภาพอย่างนี้ครับว่า
ครับ
ค่ะ
ถามว่าไอ้ไอ้การใช้ไพ่แล้วเล่นในกีฬานี่มีไหมมีนะครับ
ครับ
เช่นไพ่บริดจ์
อืม
ใช่ไหมบริดจ์ได้มีการแข่งขันในกีฬามหาวิทยาลัยมีการแข่งขันในกีฬาโลกนะครับ
ครับ ฮะ
บริดจ์เป็นกีฬาโดยใช้ไพ่เป็นอุปกรณ์เพราะฉะนั้นโป๊กเกอร์ก็สามารถจะเป็นได้แต่ว่ามันต้องการความชัดเจนว่ามันจะเป็นกีฬาในเงื่อนไขอะไรบ้างอันนี้รัฐบาลต้องตอบ
ครับ ฮะ อืม ครับอ่าตอนนี้ก็ต้องรอความชัดเจนอีกระดับหนึ่งจากรัฐบาลนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณท่านเลขามากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ค่ะ
ครับผมยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ดีครับ
ครับท่านธนากรคมกฤสนะเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันครับมุมมองของท่าน จากการปลดล็อกโป๊กเกอร์ออกจากบัญชีการพนัน อยากให้ทุกท่านเห็นภาพแบบนี้
อืม
คือเรื่องของถ้าจะมองว่าเป็นการพนันคือต้องมีการวางเงินเดิมพัน
ค่ะ
ขันต่อ
อืม
นะฮะ ก็คือว่าคืออะไรก็ตามเนี่ย สมมุติคุณปณิสรากับผมโยนหัวก้อยเนี่ย
อืม
อ้าว ห้าร้อย
อืม
พนันไหมฮะ
พนันเพราะมีเงินมาเกี่ยวข้อง
พนันครับ แต่โป๊กเกอร์ผมไม่อยากให้คิดถึงสนุกเกอร์
อืม
<laughs> คำคล้ายๆกัน
ค่ะ
คือสิ่งที่เราสามารถที่จะทำให้เป็นการละเล่นและเป็นกีฬาได้เนี่ย และมันออกไปสู่สายตาชาวโลกและ
อืม
สร้างอีเวนต์ สร้างเม็ดเงินให้กับเศรษฐกิจเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่สิ่งที่กังวลสังคมกังวล คือมันจะเป็นเรื่องของการมอมเมา ถ้าเราไม่ทำให้มันละเอียดถูกต้องมีมาตรการในการกำกับดูแลอย่างชัดเจน
ค่ะ อืม
เออ โทษว่ายังไง
อืม
โทษเบาไปไหม
ค่ะ
นะฮะ คือที่คุณธนากรสอบถามมาเมื่อสักครู่เนี่ย ผมก็มีในใจของผม ว่า เอ๊ะ ทำไมการกีฬาเขาเขาว่าอย่างนี้แล้ว ทำไมต้องไปปลดล็อกมหาดไทยด้วย คือการกระทำหนึ่งการกระทำเนี่ย มันไปผิดกฎหมายหลายบท
อืม
อ่า พอมันมีการผิดกฎหมายหลายบทปุ๊บเนี่ย มันก็จะต้องทำให้มันถูกต้องทุกบท
ค่ะ
เหมือนปลดล็อกกัญชา เหมือนปลดล็อกกัญชาเนี่ยจะไปห้ามตำรวจเนี่ยบอกเฮ้ยอย่าจับ
อืม
มันก็ไม่ได้
อืม
เพราะมันคือยาเสพติดในบัญชีประเภท
ใช่ ค่ะ
ของ
อืม
ปปส
อืม
ถูกไหมฮะ ยาเสพติดประเภทห้า
ประเภท ห้า
ประเภทห้าคือกัญชาใบกระท่อมอะไรพวกนี้ถูกไหมฮะ
อืม
พอปลดล็อกตรงนี้ปุ๊บเนี่ยตำรวจก็จับไม่ได้
ค่ะ
เพราะกฎหมายไม่ได้บอกว่ามีความผิด
อืม
และถ้าเกิดมีกฎหมายอื่นๆอีกก็ต้องไปปลดล็อกกฎหมายอื่นๆด้วย อันนี้ก็เช่นเดียวกัน คือถ้ามีกฎหมายที่สั่งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปกำกับดูแลและเจ้าหน้าที่ไม่ทำเนี่ยมันจะนำไปสู่การละเว้นปฏิบัติหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็โดนดำเนินคดีอีก
ค่ะ อืม
นะฮะ นี่คือเหตุผลที่ทำไมถึงต้องไปทำที่กระทรวงมหาดไทยด้วย เพราะไม่งั้นผู้วงผู้ว่าเนี่ยโดนละเว้นกันหมดนะฮะ
ค่ะ
เออ แต่ความชัดเจนก็ต้องมี ก็ต้องมีว่าอะไรต่างๆเนี่ยที่มันเป็นแทงการพนันหรืออะไรพวกนี้มันก็ต้องชัด
อืม
ว่าจะกำกับดูแลกันอย่างไร แต่ตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยก็ให้ถือว่าการเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยไม่ได้ว่าใครใครเล่นก็เล่นนะฮะ
อืม
ถ้าไปเล่นเนี่ยตำรวจก็จับ ถ้าไปวางเงินเดิมพันตำรวจก็จับถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม อืม ถูกต้อง
โป๊กเกอร์ถ้าจะเล่นอย่างเป็นทางการต้องขออนุญาต
ขออนุญาตก่อนอืม
อ่าขออนุญาตก่อนนะครับ